พวกเราเทศบาลตำบลเนินขามจังหวัดชัยนาทสู้ไม่ถอย
โรงเรียนวังจันทร์วิทยา มีวินัยใฝ่ศึกษากีฬาเด่นเน้นคุณธรรมเย้
ชัยนาทปะทะระยองในรอบที่2
ชัยนาทนะน้องซันคงร้องคนสุดท้าย
ลิเกเด็กม.2 ของเรา
ใช่คุณอ้ำทำอู่
เครื่องคีบอ้อย
อู่รถเครื่องจักรเกษตรกรรม น้องแพนยังเรียนอยู่อายุ
19
19
ปีหนึ่ง
ปีนี้
คณะอะไรคะ
ครุศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
ครุศาสตร์คณิตศาสตร์
ก็มีคุณครูน้องหญิงระยองชั้นอะไรคะลูก
ม.4 ค่ะ
น้องน้ำระยอง เป็นนักร้องด้วยยังเรียนอยู่ด้วย
ค่ะ
เรียนอยู่ที่
มหาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีค่ะ
เกี่ยวกับการ
จัดการค่ะ
และน้องอาร์ตของเราคนปิดท้ายฝั่งระยองสวัสดีครับเรียนอยู่ชั้น
ปีหนึ่งครับ
คณะเดียวกันจัดการเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวปะทะพี่เขา
ไปเตรียมตัวพักผ่อนก่อน
Battle เราไปเลือกแผ่นป้ายก่อนไปเชิญลูกชิ้นหมูโฮเด้งแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีร่า ชุดเครื่องนอนซาติน เครื่องสำอางมิสทีนไทยประกันชีวิต ร้านเครื่องสำอางบิวตี้บุฟเฟ่แล้วก็แลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300
เนเจอร์กิฟต์เป๊ปซี่โยเกิร์ตดัชชี่กล้องวงจรปิดว่าตาชิยาสีฟันซอลนมเปรี้ยวดีไลท์จิวเจอร์ปูเซินเจียวหนังและ AIS 4G Advance ครับ
Battle คู่ที่ 1 ทีมชัยนาทเลือกป้ายซาตินเจอน้ำทีมระยองเลือกป้ายซอลเจออ้ำในเพลงหนุ่มบ่าวสาวปาน
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณลูกหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดรางสัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าลางบาง
สาวจันน้องงานจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบม.3ยังไม่เข้าม.4เลือกอาชีพสตรีขายบริการเป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจ ทำไมลือชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชาติมาพานเลิกกันดีกว่า
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
คนเหงายอมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ดอกรักที่บานน้ำตะวันแดง
หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด
ชัยนาทหรือ ระยองครับ
ลีลาแล้วก็น้ำเสียงเลยค่ะ เรื่องของการร้องก็ร้องชัดถ้อยชัดคำกว่า แล้วก็การแสดงอ่ะน้ำจะอยู่ในเพลงมากกว่า
เพราะว่าสาวปานน้ำนั้นร้องก็เด่นเต้นก็ดีทำได้เนียนได้นัวได้กลมกล่อม นะครับ
เสียงมาจังหวะได้ไม่เล่นเยอะลูกเดียวปุ้งปังปังมันก็เลยกวาดเรียบ
หมัดหนัก
การ battle เราดูหมดนะลูก ร้องลีลาและความเหมาะสมความพอดี
มันจริงเหรอ
ก็ตั้งแต่ต้นยันจบมันไม่ไปท่าอื่นเลยอะ เด้งอย่างเดียว
อ้ามาร้องใช้ได้เต้นใช้ได้มีลีลาเพียงแต่ว่าเลือก ไม่ตรงกันกับทิศทางของเพลง แต่น้ำเนี่ยเขาเลือกมาตรงก็เลยดูแล้วรู้สึกได้ว่าเนี่ยคือสาวปานครับ
โอเค
5 คะแนนแรกนะครับไปเป็นของระยองครับ
โอเค
มาเปลี่ยนคู่2มาครับ
battle คู่ที่2ผ่านปะทะหญิงในเพลงเมรี
เราอยากพี่รักไม่ได้แต่ฉันน่าจะได้ขอเราคู่กัน ขอเรารักกัน ว่าจะมีท่าทางร้อนร้อนคนวอนอ้อนพี่ให้ห่วงหาโอ้รักอารมณ์ไม่เมตตาบรางราหา
สุริยา ละลาลับสุดขนานับ นานทีนาริมฟัง มหานาทีพระรถเมรีรำรีรำไร สำเนียงน้องรำร้องว่าโอโอกลับมา แต่ปางไหน อยู่ละลัดแล้วก็มาพลัดหน้าไป แม่พวงมาลัยรุ่งราเคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็มันนั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน ปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักเลือนลอยละลองรักเขาข้างเดียวเขาเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง อับอายเขาไม่ส่องกระจกและชะโงกดูเงา ว่าตัวของเรา ต้องเจียมตนอยากเจอรักแท้ที่แน่วแน่นอนนะที่จะบอกให้น้องรักเอาบุญสักคนเรารักกับพี่สิไม่มีอับจนเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจดีเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคน ใจ เดียว
ชอบ
ชอบ
ชอบ10 คะแนนนี้จะเป็นของชัยนาทหรือระยองครับ
โอ้พลิกกลับด้าน
ลูกสาวคุณแม่ชอบมากเลยค่ะ
ชอบ
ชอบทั้งคู่เลย ชอบทั้งคู่
ชอบทั้งคู่
คือหอมให้แพนเพราะความสามารถในเรื่องเต้นเขาโดดเด่นมีความคมกว่านิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ของแพนนี่เขาได้ลูกพลิ้วนะครับ ลีลาการออกอาวุธนั้นชัดเจนเรียกว่าเข้าตากรรมการ
นี่กรรมการเห็นชัดเจนกว่า
เป็นคู่เอกเลย
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ชนะน็อกนะ
ทำไมฮะ
ชนะคะแนนเฉือนไปนิดนึง
เพราะว่าครบ5 ยกกรรมการแล้วก็ยังลุ้นอยู่อะว่างั้นเถอะ
ดีมากเด็ดมากสุดยอดเสียงห่อทั้งคู่เลย ดีมากอันนี้แหละคือตัวอย่างการ battle นะฮะ
ที่ดี
อ่ะทำไมถึงให้น้องแพนน้องหญิงบอกถึงน้องหญิงก่อนน้องหญิงเก่งมากแต่เรื่องเต้นเนี่ยแพนเขาได้ความคมแล้วก็การร้องของแพนก็มีอันหนึ่งที่พี่ชอบตอนที่มีแหล่ ใช่ซึ่งร้องดีด้วยเขาก็เลยแบบว่า
เต้นได้ร้องดีแต่หญิงก็ร้องดีลูกร้องดีแต่ว่าวันนี้เจอของแข็งไง
ใช่
น้องหญิงเนี่ยร้องถูกต้อง
ครับ
ถ้าเต้นก็ถือว่าใช้ได้ แต่รวมแล้วมันยังไม่ ฮุกแต่แพนเนี่ยมีจุดผิดพลาดนะแต่เวลาดูเขาแล้วเนี่ยเรารู้สึกตามเขาไปเพราะว่าการผสมผสานของเขามันสื่อสารให้เราตามได้
ชัยนาท10 คะแนน
บอกแล้วว่ามือสุดท้ายมือสังหารทั้งคู่นะครับระยองหรือชัยนาทเดี๋ยวมาชมกันครับ